ว่าอยู่ผู้เดียวครับ
อยู่ผู้เดียวแหละแม่ไปแล้ว
เออเฮ็ดอะไรคือปล่อยให้เมียไป
<laughs> อามันไปเอาอยู่นี่เราอยู่เฮือนคอยนี่
โอ้เขามาหับอยู่พี่บ่
โดย
อ
ไปืซอย
ม
เห็ดไห้นะ
แล้วมื้อใดเมียสิมานี่
ประมาณ ห้ามื้อแหละมันเมื่อ
บ่ได้ไปนำเมียบ่ตกอะ
บ่ได้ไปคิดยากเนี่ย
กรีดยาง
โดยอยากไปน้ำแหละเวียกคิดยากเนี่ย เขาไม่ได้คิดแล้วเวียกเวียดหาย
อืม เมียปะจะไปพุ่นไปบ้าน
บ่มันไป แม่มันบอกไปซอยแม่มัน อามันไปเอา
โอ้แล้วเมีย เมียเมียไปผู้เดียวบ่
โดยไปผู้เดียว
อืมแล้วเจ้านั่นบ่ได้ไปนำ
ไม่ได้ไป
เมียหอบเครื่องไปอยู่บ่
ยัง
เมียจะเอาเครื่องไปบ่
โดยเอาเครื่อง
ถือเครื่องนุ่งไปนำ
สบายดี
กล่าวสบายดี เอฟ ซี เบิร์สุขุสุคนพี่น้องเนาะ มื้อนี้มาถามข่าวๆน้องชายกับน้องสาวพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเป็นจังได คือว่าอยู่ผู้เดียวครับ
อยู่ผู้เดียวแหละแม่ไปแล้ว
เออ เฮ็ดอะไรคือปล่อยให้เมียไป
อามันไปเอาอยู่นี่เราอยู่เฮือนคอยนี่
โอ้เขามาหับอยู่พี่บ่
โดย
อ
ไปืซอย
ม
เห็ดไห้นะ
แล้วมื้อใดเมียสิมานี่
ประมาณ ห้ามื้อแหละมันเมื่อ
บ่ได้ไปนำเมียบ่ตกอะ
บ่ได้ไปคิดยากเนี่ย
กรีดยาง
โดยอยากไปน้ำแหละเวียกคิดยากเนี่ยเขาไม่ได้คิดแล้วเวียกเวียดหาย
อืม เมียปะจะไปพุ่นไปบ้าน
บ่มันไป แม่มันบอกไปซอยแม่มัน อามันไปเอา
โอ้แล้วเมีย เมียเมียไปผู้เดียวบ่
โดยไปผู้เดียว
อืมแล้วเจ้านั่นบ่ได้ไปนำ
ไม่ได้ไป
เมียหอบเครื่องไปอยู่บ่
ยัง
เมียจะเอาเครื่องไปบ่
โดยเอาเครื่อง
ถือเครื่องนุ่งไปนำ อืม
มีแต่ค่อยแหละอยู่เฮือนผู้เดียว
มีแต่เจ้าอยู่เฮือนผู้เดียว
<laughs> โดย
อืม แล้วบัดนี้ฮะ เมียเมื่อบ้านแม่แหละ เจ้าหาค่ากรีดยางก็เลยบ่ได้ไป
โดย
เมียเมื่อนี่เมื่อยังเมื่อช่วยเวียกบ่หรือว่าเจ้าผิดกัน
ไปซอยเวียก
เอาบ่ได้ผิดกันบ่
บ่ได้ผิดกัน
เอ้ยว่าผิดกันซะดอก
ข่อยอยากไปแหละนี่คิดยากนี่บ่ได้คิดยากเวียดหาย
มันหายแนวใดมันว่าแนวใด
มันหายแล้วบ่ให้คิดเลย ให้มันออกเลยเด้
โอ้ เวียดเว้านะ
แม่นยากเด้อเวียด
ได้
คือคนลาว
ได้เงินเท่าใดละกรีดยางนำเขาครับ
จ้าง เขาหยังเว้าเหนื่อยวะ โอ้สาระ
เอาว่าใดๆก็เว้าว่าใดๆก็เว้า
<laughs> คิดก่อนคิดก่อน
เออคิดก่อน
เขาจ้างเป็นกิโล
เออโลเท่าใด
โลห้าพัน
ได้ได้มื้อหนึงประมาณประมาณจักจักแสนกรีดยาง
โอ้กันคิดหลายก็หลายประมาณสิบเป่าก็ได้ละประมาณล้านห้า
โอ้ แล้วบัดนี้ มื้อหนึงเจ้าขีดได้ประมาณจักแสนจักเป่า
สิบสอง
ฮะ
สิบสองเป่า
มื้อหนึงนะ
แม่น
จักเป่าล้านห้า
สิบ
สิบเป่าล้านห้า
โดย
มื้อหนึงเจ้าขีดได้สิบสองเป่า
มื้อหนึ่ง บ่
เออ
บ่ฮอดเลย
น่ะนั่นไดว่ากำลังกำลังสิไล่เป็นเงินในคันมื้อหนึงสิบสองเป่านี่ปะเบิดเลยทีมงานเฮา
เดือนหนึ่งบ่
เออ
เดือนหนึ่ง
เดือนหนึงเจ้าขีดได้สิบสองเป่าบ่
อืมได้แหละส่ำนี้
ข้อยบ่เข้าใจเจ้าเว้านี่
จักสวนคนหนึ่งได้จักสวนซะ
หนึ่งหนึ่งสวน
คนละสวนบ่
แม่น
โอ้บ่ทันกินดอกแบบนั้น
แบบใดเสี่ยวชวน
คันว่าคันว่าสี่สวนสมมุติเฮาขีดตัวนี้เฮาขีดตัวนี้เฮาไปขีดตัวหน้าแล้วบัดนี้เฮาวนมาเก็บตัวเฮาขีดอันมือก่อนหั้น
แม่น
คันว่ามันมีอยู่ธรรมดามันคนหนึ่งมันสิมีอยู่สี่สวน
อ่าถือแล้วจะว่าแบบ
อ่าๆ
แม่นมันจะวนกัน
นี้แหละ แม่น
อ่า
ขีด ขีดตัวหนึ่งไปเก็บตัวหนึ่ง
อ่า
เออ
มันจะวนหนึ่งสองสามสี่อ่ะ
เออและอะไรอันนี้ไล่เฉลี่ยในมื้อหนึงเขาสิได้ประมาณจักพันนี่
อืม
มีสวนเดียวบ่คนหนึ่ง
แม่นสวนเดียว
คันสวนหนึ่งก็หลายมื้อเติมเลย
เดือนหนึงนี่สิ
สองมื้อสามมื้อจะได้ไปเก็บตัวหนึ่งมันบ่
แม่น
นั่นแหละ มันก็ได้บ่หลายปานใด้แหละ
โอ แบบความหมายว่าเดือนหนึงนี่บ่เกินล้านหนึ่งล้านห้าเนาะ ฮอดบ่
มันก็กว่าแล้วเนาะ
กว่า
กว่าแล้วเนาะ
กลัวบ่ อืมกินอยู่นำเขาบ่หรือกินอยู่เอง
กินอยู่นำเขา
กินอยู่นำเขา
อืมหมู่ข้อยไปหานี่
อืม หมู่เจ้ามาหาสิไปไสไปเล่นบ่
บ่
เมียเมื่อตัวเองค่ากรีดยางก็เลยบ่ได้เมื่อนำ
บอกแล้ว
จะบอกเมียให้บอกพ่อเฒ่าแม่เฒ่าอยู่บ่ว่าเขากรีดยาง
บอกแล้ว บอกแล้ว
จะได้เมื่อพุ่นพ่อเฒ่าแม่เฒ่าว่าเจ้าบ่อยากไปเพิ่นว่าเจ้าขี้คร้านนี่แหละจักหน่อยนะ
บ่ได้ขี้คร้านเฮ็ด
เฮ็ดเนาะ
โดย บ่ได้เฮ็ดไผสิเฮ็ดอื้อ
อืม เขาเจ้าบ่เฮ็ดไผสิเฮ็ดเนาะ
แม่น
อืม
บ่ได้เฮ็ดบ่มีเงินเลย
เขาคิดว่าเมียเจ้าคิดว่าผิดกันกับเมียแล้วเจ้าว่าว่าเมียไปแล้วเมียไปแล้วคิดว่าผิดกันกับเมียซะดอก
บ่บ่เคย บ่
เออ
คิดฮอดบ่กว่า
ฮะ
คิดฮอดเมียบ่
คิดฮอดแหละ <laughs> ไปเฮ็ดซอยให้
คิดฮอดแหละ ไปซอยให้
โดย ข้อยอยากไปนำแหละ
อืม
เพียคิดอยากนะ ถ้าบ่ได้คิดอยากโอ้ยไปนำเลย
จะได้เงินกรีดยางเจ้าก็โฮมไว้โฮมไว้
โดย
เด้อ
โดย
โฮมไว้ โฮมไว้เอาไว้ซื้อกินซื้อหยังนั่นแหละ
โดย
มันดีแล้วมีงานเฮ็ดน้องเอ้ย
โดย
มัน สิว่าได้งานการคุมื้อนี่หายากเดะเฉพาะซุมอ้ายนี่ เป็นยูทูบเบอร์คุมื้อนี่ก็บ่อยากรอดแล้วคุมื้อนี่ไปกับไอ้ใจนี่ก็ยังค่าน้ำมันยัง ยังออกซอยกันแต่กี้ไปกัน ไปไผไปมันบัดนี้มันบ่รอดแหละ ก็เลยไปนำกันบัดนี้ แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะคุมื้อนี้คันมีเวียกเฮ็ดดีๆก็ถือว่าโอเคแล้วพี่น้องเอ้ย
บ่กวางไว้หาเมียบ่กลางคืน
บ่ได้ไป
บ่เจ้าบ่ได้ให้หาเมียบ่เราถาม
บ่บ่ได้ไปบ่ได้ไปหา
บ่ได้ให้บ่
บ่ได้ให้บ่
บ่บ่ได้ให้
บ่ได้ให้
โดย
อืม
คิดฮอดอดเอาเนาะ
บ่เอาเนาะ
คิดฮอดอดเอาเอ้ย
อืมจังได๋เฮ้ยคิดฮอดหลายจังได๋ให้หมู่ไปส่งอยู่บ้านเพิ่นบ่กรีดยางเลยว่าจังนี่
บ่บ่ได้ไป
แล้วแล้วบ่ให้เจ้าบัดนี้
แล้ว
อืม ให้ให้เจ้านี่ เจ้าเฮ็ดจักไร่ปีนี้
หนึ่ง
หนึ่งไร่
โดย
อืม กะว่าสิได้ข้าวหลายอยู่บ่ปีนี้
จักแหละข้อยก็บ่ฮู้แหละ
เจ้าก็บ่ฮู้คือกัน
โดย
อืม อยู่เฮือนเพิ่นนี่พี่น้องเอ้ยเนาะเฮือนน้อยเพิ่นนี่บอกกว้าง
หึ
อยู่นี่อยู่นี่อ่ะมันขึ้นไปขึ้นมาพี่น้องเอ้ยอยู่นี่มันคันเราได้เฮ็ดเวียกกรีดยางก็สิไคแน่กว่าอยู่บ้านพ่อแม่เราเด้ คันอยู่บ้านพ่อแม่น้องตุ้มเนี่ยอยู่เนี่ย มันคือสิ
อยู่บ้านข้อยนี่เฮ็ดตลอดเลยอะ
กรีดยางบ่
เฮ็ดตลอดเลยโดยมันน่ะ
ถ้ามีเวียกเฮ็ดก็ดีแล้ว
อืมถือว่าโอเคแล้วเนาะเชียวเนาะมีเวียกเฮ็ดนี่เนาะ
อยู่ไสก็อยู่ได้นะแต่ว่า
อืมได้
อืม
บ่ได้หาเงิน
อันนี้อันนี้เจ้าย่างย่างไปกรีดยางอยู่ลุ่มนี่ตัวใกล้ๆนี่
นี่รูปนี่
อืม
ย่างแล้วบ่มีรถ <laughs> โดย
บ่มีรถ เจ้าเฮ็ดแล้วบ่บ่อนเจ้าดังไฟหนึ่งเขาอะ
เฮ็ดแล้ว
มันใช้ได้อยู่บ่แหละ
ได้แล้ว
ใช้พาไปเบิ่งดู
ไป
อืม อ้อมพอดีแบบว่าบ่ให้ไก่ให้หยังเข้าไปวุ่นวายแถวบ่อนหนึ่งเขาบ่อไฟนี่โอ้ฝนตกแห้งเลยเนาะ
ฝนตกแห้งหมดเลยเปียกอ่ะ
เปียกมันก็ดังได้
ได้
เปียกมันก็ดังได้ อืม อันนี้อ้อมไว้แบบว่าบ่ให้ไก่ให้หยังเข้าไป
นะ
วนแล้วก็บ่ให้เด็กน้อยเข้าไปเล่นพื้นเล่นไผ่หั้นนะ
โดย
ขังไว้ซื่อแต่ก็ดีดีสู้แหละ คันมีไม้มีตอกอะ เฮาตอกเฮ็ดเป็นเป็นโครงน้อยๆก็ดีคือกันเนาะ
โดย
อืม ทางบ้านอากวางเขามายากเลยพี่น้องเอ้ยขี้ตมขี้ตมขี้ตมหลายในบ้านเจ้า
หลายยาก
อืม รถ
บ่คือ
รถไอ้ใจเขามาก็ยังค่าเมื่อกี้รถไอ้ใจมีโฟวินนะยังค่า
แม่น
รถข่อยแห้งจะบ่ต้องคิดฮอดก็ได้รถข่อยนะเข้ามาบ่ได้
โดย
<laughs> รถข่อยแห้งแล้วเลย
คันบ้านข้อยอยู่นอกไปสบายอันนี้ อยู่หลุมไปบ่ได้ละ
อืมบัดนี้คือเจ้าเฮ็ดเฮ็ดเวียกนำสวนยางเพิ่นแล้วบัดนี้แหละ ถือว่าเมียนี่บ่มีเวียกเฮ็ดบัดนี้
บ่
เมียอยู่ละล่ะ
อยู่ละลามีแต่ข้อยเฮ็ด
เจ้าคิดว่าเมียจะไปซอยเวียกพ่อแม่คิดว่าเมียสิมาอยู่บ่
บ่
ฮะ
แล้วเฮ็ดให้ก็เมื่ออย่างนี้
เมียเจ้าได้
โดย
แม่นบ่เราสิมาอยู่บ่
แม่น <laughs> แม่น
ฮะ มาบ่ <laughs> เว้าให้คิดเฮ้ยใจเว้าให้น้องคิดหลายแล้วพี่น้องเนาะเว้าหยอกเพิ่นซื่อ
สมมุติว่าไประบบอยู่เลยเฮ็ดอะไรเนาะ
บ่เมื่อเลยจักสิได้ใด
นำบ่ว่า
เมื่อ
บ่เขาจุไอ้ใจแล้วถามว่าเขาจุว่าเมียเจ้าไปแล้ว
เป็นหยัง
เราบ่มาได้ซะเราบ่มาเราอยู่พุ่นเลยได้ซะ
อ่าแล้วแล้วข้อยก็บ่ฮู้แล้วมันน่ะ
เจ้าบ่ไปนำบ่
ไปอะ
เออไอ้ใจเราเว้าหยอก
ข้อยฮู้แล้ว
เออเว้าหยอกเจ้าเห็นเจ้าเหงาๆอยู่ผู้เดียวก็เลยอยากหยอกเจ้า
<laughs> โดย
อืม จักโมงสิไปกรีดยางนี่ครับ ตัวน่ะ
โอ้ยยุงลายน่ะ มื้อนก่อนไป
อืม มื้ออื่นบ่
โดย
ฝนตกบ่ บ่ความหมายว่าแดดแดดแดดบ่ออกอะนะเนาะ
มี โดย
ยุงหลายบ่
ลายแหละยุง
ก็ไผต่อก็เลยเท่านั้นน่ะ
โอ้ย
จูดโลดมันจังบ่มียุง
โดย
เอายาอุดยุงได้ใส่ในหัวก็ได้ใส่ในหมวกอ่ะ
แม่นบ่
อืม
แล้วคันมีใครแน่นี่บ่มี
อืม
เขาบ่แจกซะ
บ่บ่ได้แจก
กินข้าวกินน้ำ เฮ้ยแบบลักษณะอยู่นี่หั่นเขาเลือกคนนะไผอยากเฮ็ดก็เฮ็ดบ่เฮ็ดแล้วก็คือเตะออกไผเฮ็ดบ่ได้มาตรฐานก็เตะออกเลย
แม่น
แต่ว่าธรรมดาเนาะเขาซื้อก้อนหนึ่งก็โอ้
บ่เฮ้ย ค่าแรงนี่เฮาพังเว้านี่มันมันสิถูกกว่าทางบ้านโตได้เพราะว่าอยู่นี่ลักษณะแบบเขากดเอานะ เท่าที่เฮาเบิ่งมื้อน่ะ
โลห้าพัน สวนเดียวมันบ่ได้นำสวนเดียวนั่นแหละเพราะมันหลายสวน
โลห้าพันนี่ส่วนเดียวนี่โตนี่เข้าใจเนาะแต่เฮานี่บ่เข้าใจความหมายว่าเฮ็ดน่ะมันได้น้อยแม่นบ่เฮ้ย บ่เสี่ยว
แม้นมันบ่ได้วนเด้อันนี้น่ะเฮ็ดแล้วก็ได้พักเพราะมันบ่มีแนวเฮ็ดต่อเด้
อืม
ขีดแล้วแล้วก็แล้วแล้วก็แล้ว
เขาจ่ายเงินจักงวดแล้วแต่ยังบ่ เขาจ่ายเงินจักงวดแล้ว
เขาจ่ายบ่
เออเขาจ่ายเงินเจ้านั่น
จ่ายเงินค่อยนี่
เออมาเขายืนข้างนี้ก็ได้เขาจ่ายเงินเจ้านะ
จ่ายเงินคิดยางนี่บ่
แม่นเงินขีดยางน้องกวางไง
ฮอดเดือนเขาจ่ายล่ะ
อันนี้ยังบ่ทันฮอดเดือนแม่นบ่
ยังบ่ทันฮอด
บ่แลแล้วได้แล้วบ่
ยังยังบ่ทันได้
ยังบ่ทันได้คือกัน
โดย
อืม
ยังบ่ฮอดเดือนไผสิจ่ายคันฮอดเดือนจ่ายได้
ยังบ่ทันฮอดเดือนเนาะ
โดย
อืม ผู้หญิงก็บ่เอาซ้ำ
บ่บ่เอา
แต่เก่าเขายังเอาผู้หญิงเด้อเฮ้ย
เอาแต่ผู้ชาย
เอาแต่ผู้ชายบ่
เอาแต่ผู้ชาย
อืม เอาแต่ผู้ชายผู้หญิงบ่เอาพี่น้องเอ้ย ฝนตกเป็นจังไดเปียกคักบ่บ่นอนเจ้า
เปียกหมด
ฮะ
แห้งฝนอยู่นี่
แห้งบ่
โดย
อืม ยังเปียกอยู่บ่เดะทางในนะ
เปียกอะไรทางไหน
พอผมคือสิบ่เหลือดอกเนาะใจเนาะฝนตกอันนี้รีบเข้าไปในพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย อืม บ่าวแลนี่ไปเวลาไปนี่ไปพร้อมกันบ่กรีดยางกับบ่าวแล
ไปนำกัน
ไปนำกัน
โดย
อืม
ย่างนำกัน
ย่างนำกัน ให้เจ้าให้แล้วเรียบร้อยแล้วเนาะ
เรียบร้อย
อืมยังแต่ให้พ่อเฒ่าแม่เฒ่า
โดยคันแล้วนี่ก็ อยู่ลาๆเลย
คันแล้วยังอยู่แล้วแล้วกรีดยางนี่
แล้วเฮ็ดให้พ่อเฒ่าค่อยข่อยก็ไปกรีดยางตลอดโอ้ย
อือ
บ่ได้อยู่เฮือน
ไปกรีดยางตลอดเอ้ยอีเด้อพี่น้องบ่ได้อยู่เรือน
<laughs> อืม บ่ได้อยู่เฮือน
เจ้าก็ดุเนาะ อืม
บ่ได้ดุ <laughs> บ่ได้ขีดกับเวียดให้ออก
บ่ได้ขีดกับเวียดให้ออก
โดย
อืม คันได้ขีดก็ได้เฮ็ดต่อ
โดย
อืม มันก็เว้าเรื่องดิ้นรนชีวิตนั่นแหละ
อืม
ดิ้นรนไปนั่นแหละ
<laughs>
พี่น้องเอ้ยเนาะคือ น้องตุ้มนี่เราเราเมื่อพุ่นนี่ก็เอ้ยหมดแดงมาใช่ปะเราเมื่อพุ่นเราก็บ่ได้อยู่ลาๆดอกเราก็ไปเฮ็ดไร่เฮ็ดหยังซอยพ่อแม่เราแหละพี่น้องเอ้ย
ไปเฮ็ดไร่
อืมอันนี้กลางคืนคันสมมุติว่าเมียบ่อยู่จังซี่นี่หมู่มาเล่นนำอยู่บ่อยู่เรือน
อืมมาแหละหมู่
มาเล่นนำ
โดยมาเล่นนำ
อยากตัดผมอยู่บ่ผมยาวแล้วเนาะ
อยากตัดแล้วโอ้ยตัดแต่โดนแล้วผมนี่
ยาวแล้ว อืมแล้วเอื้อยเอื้อยเอื้อยเจ้านี่เฮ็ดไร่นำกันร่วมกันบ่กับเจ้า
บ่ให้ไผให้มัน
ให้ไผให้มัน
โดย
อืมต่างกันเนาะ
โดย
อืมอืมพี่น้อง
ให้เอื้อยข้อยก็อยู่ภูพุ่น
ของเจ้าอยู่นี่บ่
นี่อยู่สวนยางนี่
เออดินเจ้าเองบ่หรือว่าดินเขา
ดินอ้ายเอื้อยข้อยมันให้ข้อยเฮ็ดไร่
อืมดินเอื้อยเจ้าเราให้เจ้าเฮ็ดให้
โดย โดย
อืม
บ่ให้ก็บ่มีดินเฮ็ดไร่โอ้ย
มายืนพี่มาอืมบ่อยากแจ้งปานใด
อืม อืม
เหลื่อมตาบ่
แม่น
อืม
รอได้บัดนี้แสงเข้า
ยามมาใกล้ข่อยไหลแล้วยืนด้วยเนี่ยเออประมาณสี่ห้ามื้อเนาะเมียมาเนาะ
โดย
อืมคันว่า Billy ไปก็บ่ใจก็ต้องไปแวะหาน้องตุ้มไปแวะอยู่บ้านพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย
โดย
แวะอยู่บ้านคันมาว่ามานี่กับน้องกวางคันมาตอนเช้าก็บ่เห็นเจ้าดอกเนาะ
บ่เห็นไปคิดยาง
ไปกรีดยาง
โดย
คือตอนแลงๆซ้ำนี่เห็นเนาะ
เห็น
อืมนั่นแหละพี่น้องเอ้ยน้องตุ้มเพิ่นก็บ่ได้อ่าบ่ได้อยู่นี่เพิ่นย้ายมาอยู่เฮ็ดเวียกเฮ็ดไร่ซอยพ่อแม่เพิ่นก็เลาๆอีก สองสาม มื้อพู้นแหละคาดว่าคือสิแล้วไร่แล้วหยังอันดินดินโตอันอ้ายเจ้าปันให้เจ้าเนี่ยค่าได้ดินเจ้าเจ้าฮู้แล้วบ่
รู้แล้ว
อืม
อยู่นี่แหละ
เขาบอกเจ้าแล้วบ่ฮอดไส
ฮอดพุ่น
ดินเขาปันให้เจ้านะ
โดย
อืมบัดดินอ้ายเจ้าแล้วภาคเบื้องพุ่น
แม่นพุ่นอันนี้ดินข้อย
อ
มันืปั่น
ม ต่างกันเนาะ
โดย
อืมๆพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเราเราสิได้ดินแล้วแต่ว่าเพิ่นว่า
อืม
อ้ายเรานี่มีไม้มีหยังครบแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเพิ่นว่าเวลาเขาปันกันก็เขาบ่ได้ให้ขายเดะแม่นบ่
โดยแม่น
ขายบ่ได้
ขายบ่ได้เอ้ย <chuckles>
อืมอากวางคิดฮอดเมียแล้วพี่น้องเอ้ยเอาก็ซะเดี๋ยวอ้ายสิกลับก่อนเด้อ
โดยโดย
เออเดี๋ยวมีหยังก็เดี๋ยวมาหาใหม่เด้อ
โดย
สิไปคันบ่คันอยู่น้องตุ้มอยู่หันมันก็เข้าง่ายก็มีแต่อาจสิซื้ออ่าข้าวเปียกซื้อหยังไปฝากเมียเจ้าอยู่
โดย
เออคือเขามาพี่กับพี่น้องเอ้ยเนาะ Billy ก็รถ Billy มาบ่ได้มานำเบาใจพี่น้องเอ้ยถือว่าไปนำกันนั่นแหละช่วงนี้
มาบ่ได้ทางยาก
แม่นทางยาก
ฝนตกตลอด
ฝนตกตลอดเดี๋ยวอ้ายกลับก่อนเด้อหล่ะเด้อ
โดย
อืมสบายดีนั่นแหละ
สบายดี
สบายดีพี่น้อง